ล่าสุดนี้แฟนคลับใจหายพลอยเฌอมาลย์บอกข่าวร้ายเป็นเรื่องร้ายมาตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่หลายคนนั้นยังคงส่งกำลังใจกันล่าสุดนี้ ด้วยความที่ยืนหนึ่งเรื่องบทบาทเจ้าน้ำตากับความร้ายจริงๆแล้วเป็นคนตลกนะคะ บอกหลายครั้งแล้วว่าไม่มีใครจ้างไปเล่นตลกเลยทำไมวะแฮชแท็กฝันที่แม่เคยฝันละครเรื่องสุดท้ายของมัมเรยา ดอกส้มสีทองภาคอวสานไม่ใช่ละครรีเมคถ่ายเถาสุจริตกุล ช่องแปด สังกัดแม็กเมจิกเอ็นเตอร์ไพรส์ดำเนินงาน สถาพร นาควิไลโรจน์กำกับภาพ photo by มาม่าอย่างไรก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ